รวมแบรนด์แต่แบรนด์ออกเยอะ แบรนด์ออกเยอะ เอามาห้าสิบตัวตกตัวเท่าไหร่นะ เออ ไหนวะพันแปดห้าสิบหารห้าสิบตัวเนาะสามสิบเจ็ดบาท
อ่ะ โอ้โห มาแล้ว แก๊ป
เป็นอยากให้ดูป้าย เขาจะเป็นงานป้ายเขาจะตีว่าโปโลทอมมี่สไตล์พี่ มันจะออกเป็นพวกแนวแจ็คเก็ตผ้า cotton นะคะ ผ้าล่มมีปนบ้าง สไตล์แบบเดินป่าเดินป่าเบาๆ
นี่
เออ
ตัวแรก
แล้วเป็นสไตล์แบบชายหญิงผสมนะ แต่ส่วนใหญ่จะออกไซส์ใหญ่ไซส์ดี คุณพี่ค่ะ แบรนด์ออกดีด้วย ตัวเนี้ยก้อนละห้าสิบตัวนะคะ ก้อนละห้าสิบตัวคุณพี่ มีหนามีบางปนนะนะคะหนาบางมีปนนะคะ
ค่ะ
Canada Goose เออ ลูกค้า มีผ้าล่ม อุ้ยนี้สวย อันนี้สวยจังเลย ของอะไรหรือเปล่า สวย เอ้ามีเปิดเลยนิดนึง ลูกค้า พาราพิเศษ บอกแล้วเอามาทำโปรโมชั่นให้
อืมอุ๊ยป้ายสวยด้วย
ยู เอส Sport แจ็คเก็ต
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชายจะเยอะนิดนึงนะ อุ้ยสวย แอล แอล บี เหรอ
ใช่งานสวย แอลแอล
แอล แอล บีแม่
Bean
วินเทจ นี่นะคะ แนวแนวนี้
เอช แอนด์ เอ็ม
สไตล์นี้ ลูกค้าจ๋า ห้าสิบ ตัวพี่ ตัวไหนที่ฟันราคาได้ขึ้นได้เอาเลย อย่างตัวเนี้ย เนี่ย จริงๆ ซักรีดออกมาแล้วแม่นะ ร้อย ร้อยหนึ่ง เออ ร้อยห้าสิบ นะคะ แจ็คเก็ตอย่างนี้นี่ ตัวละร้อย ร้อย up ได้เลย
ลวก
ทุนแค่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ทุนแค่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พี่ค่ะ ตัวนี้นะ ถ้าใครจะเอาวันนี้ยกสอบไปเลย เซนเซลูกรีวิวส่งฟรีไปด้วย
อุ๊ย อันนี้มันขาดหน่อยลูกค้าไปหาพวกแบบ
แถม อาร์ม
อาร์มติดเอานะ
หาอาร์มหาอะไรมาแปะนะแม่ มันมันเป็นเกรดประมาณ B นะคะ เกรดประมาณ B น้องพอแจ้งเลย เกรดประมาณ B ลูกค้าจ๋า อาจจะมีตัวแบบตำหนิเปื้อนเลอะหรือซิปชำรุดอะไรอย่างนี้นะคะ
งานฝาก
ตำหนิทุกแบบอะที่จะเจอนะ อาจจะมีเจอในกระสอบด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า พันแปดห้าสิบ
Adidas ค่ะ
พี่ นี่ Adidas ค่ะ พันแปดห้าสิบ ลูกค้า ถูกมาก ทำ volume ได้ อันนี้เน้น เน้นเอาไปเปิดขายแบบไม่ได้ขายได้ทุกตัวนะ เน้นเอาไปเปิดงานแบบว่าแรงๆ เนี่ย งานแจ็คเก็ตเดินป่าปีนเขาแบบเนี้ย ลูกค้าขึ้นร้อยสองร้อยได้
อุ๊ย นี่แอดพลอย
อุ้ยที่สวยจัง
ตัวนี้ใช่ เป็น feel แบบ cotton
นี่ cotton หลายกระเป๋า ผ้า cotton แจ็คเก็ตผ้า cotton นะ มีแบรนด์ไหมไม่รู้ นี่ให้ดู ป้ายเท่ค่ะ มาทำเป็นราคาประหยัดให้ลูกค้า
แก๊ปค่ะ
หมดเนี่ยห้าสิบตัว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท นะคะ
ถูกมาก
ตัวสวยมีทำราคาได้ ตัวตำหนิก็มีติดไปนะ แม่ขอคนรับได้
จ้ะ
แต่ปล่อยให้ราคาแบบถูกมากพี่ นาทีนี้พวกแจ็คเก็ตอะค่ะ น่าจะเหลือแต่โซนๆพวกนี้แล้วแหละ
อุ้ยเนี่ย หลายกระเป๋าเท่ๆ
เฮ้ย คาเมล
โคตรเท่ เอ้าของคาเมลเหรอ
เออ
ยังไม่ทันได้อ่าน
คาเมล คาเมล
เท่เท่ลูกค้าเนี่ย
โอ้โห
คาเมลค่ะ
เดี๋ยวหนูให้ดูอีกนะ แม่จ๋า คาเมล active ปั๊มซิป camel ค่ะ ปั๊มกระดุม camel หมดเลย
โอ้โห ขายได้หลายบาทเลยนะน่ะ
ลูกค้า แต่ว่าเป็นเป็น camel active นะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท ไม่รู้มีพี่ๆอยู่ในไลฟ์อยากได้ไหม ส่งฟรีให้ ยอยักษ์ศูนย์สามเลย
อ่า
ยอยักษ์ศูนย์สามเลยค่ะ
มาเลยมาเลย
มันรวมเบ็ดเตล็ดเลยเนาะเห็นที่เห็น
ใช่เนี่ยของซาร่าค่ะ
แจ็คเก็ตผ้าบาง แจ็คเก็ตผ้าล่ม แจ็คเก็ตผ้าปากปากก้า cotton มีแบบบุนวม
ใช่
มีอะไรผสมนะคะ ลุ้นแบรนด์ได้ห้าสิบตัว
feel แจ็คเก็ตรวมอ่ะ ลูกค้า
ใช่ feel
ลุ้นแบรนด์ได้
feeling แจ็คเก็ตรวมเนี่ย
มี cotton ออกด้วยนะ
กีซ่า
งานแบบทำราคาได้
งานผ้าล่ม ตาข่าย everything เลยลูกค้า ใครจะเอาฝากไว้ด้วยนะคะ ยู เอส ศูนย์สี่
ใช่จ้ะ
หนึ่งพันแปดร้อย